สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพื่อนมาแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ
คลิปนี้มากับ
บรรยากาศร่มเย็นดี
บรรยากาศร่มเย็นสวยสวย
อยู่
ที่บ้าน ยัง หมักแก้ว
บ้านหนองมะแก้ว
หมองหมักแก้วตำบลพวนพุ
ครับ อำเภอหนองหิน
อำ หนองอำเภอหนองหินจังหวัดเลย
จังหวัดเลย ร่มเย็นดีดีนอนอยู่ใต้กุด
เอ้า เว้าซะก็เว้าคำว่าบ้านปวนพุนี่แม่ติด ติดหูนะเพราะเป็นบ้าน
ที่นี่จังได
บ้านปวนพุนี่ เป็นบ้านแรกแขกมันที่แม่เป็นหมอลำ เริ่มเป็นหมอลำแล้วครับคำว่าหูจักว่าหมอลำเป็นบ้านแรก บ้านปวนพุ <laughs> บ้านปวนพุแม่ลำบ้าน ของชีวิตเลย อยู่บ้านปวนพุก็เลยนั่งขึ้นไปขึ้นมาเอา บ้านปวนพุโอ้บ้านเจ้าของเริ่มเป็นหมอลำตอนนี้
นี่เป็นหมอลำเริ่มเป็นอยู่นี่
<laughs> เริ่มเป็นอยู่บ้านปวนพุ
โอ้
ตอนนี้บ้านห้วยมะแก้ว
โอ้แก้ว
ห้วยมะแก้ว
เมืองมองปูเปเลยพี่น้อง ว่ามันสิ
ตอนเดือนนี้มาฮอดแล้วล่ะมาฮอด
อื
เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้
ม แต่ก็พักกันนอนอยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง
พากัน
ทั่วไป
หาหม่องนอนเอาตอนแต้นพอผูกได้หม่องใดก็ผูกไป <laughs> เบิ่งอาจารย์ใต้เด้อล่ะผูกใส่คือ หน้าห้องน้ำเป็นกุฏเก่าพี่น้อง เป็นกุฏเก่าขออนุญาตบาดคำเพิ่นและล่ะ ขออนุญาตบาดครับ
มากับอามาตย์มากับอันท่านเปียกดิ
ท่านอำมาตย์เปียกนี่อันท่านอันท่านพ่อวังกันนอนอยู่ข้างกำแพงไปนี่เลยนี่
โอ้
ท่านพ่อวังนอนอยู่ข้างกำแพงไปนี้นี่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 เพราะที่แรกเขามันอยู่ไม่มองผูกเลยไปข้างกำแพงนี่ นะแต่ว่าท่านอำมาตย์เปียกกัน
มากันก็เปียกส้นกันนอนอยู่นี่
อยู่นี่ละ นี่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 
ไอ้เด็กอากันอย่างบัดนี้
โอ้คนเอารถไปจอดไว้ข้างนอก
นี่
อืมรถจอดทางในบ่ได้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ตั้งกันเย็นอยู่เด้อ
อ่าจ้า โอ้รถรถ รถจอด รถจอดทางในบ่ได้ ไล่เขาเจ้าไล่ขาหมอลำบอกข้างนอกตัวนี้ เขาเจ้าไล่ขารถหมอลำบอกข้างนอก พุ่นน่ะ เว้ยบ่ให้จอดทางในตัวนี้ อยากหัวแท้ โอ้ยเนาะ <coughs> จัดบัตรคำนะพี่น้องเอ้ยจะมันไอ้นั้นช่วงนั้นเศร้าเพิ่นว่าอันใดก็เอามากินเบิดแล้วก็ยังบ่เศร้าอยู่ ว่าบักแข้งคมก็บ่เป็นต้นเหรอ อนุญาตบาดคำอนุญาตบาดคำ <coughs> เอา อันไปตายแล้วว่าแล้วมากับอันมาดเปียกแล้วแม่เนาะ นอนตอนเตียนอยู่ห่มตามห่มตามเงาเอาพักผ่อนตามอัธยาศัยพักผ่อนตามอัธยาศัย คุณโอ้ รถ ห่มไม่หลายหลายแต่ว่า แต่ว่า มันบ่เหมาะแม่พี่น้องมันเป็นมลอดปอดป่องกันเลยบ่ พาพี่น้องเฮาเลาะไปซื่อๆพี่น้องเฮาเลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเบิ่งว่า พากันอยู่จังใด แล้วพี่น้องเขาเลาะไปเบิ่งว่าผู้ใดนอนอยู่ไสเนี่ย นอนอยู่ไสเนี่ย เลาะไปเรื่อยๆ หมู่พวกเพื่อนฝูงพากันอยู่จังใดแหน่มาหลอดปอดป่องอ้าว รับไปด้วยความเมื่อยความล้าตากแดดอยู่ก็มี อืม ตากแดดอยู่ก็มี อันนั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างหลับต่างนอน มาหลอดปอดป่องไถหน้าวันพระล่ะแต่ละคน นอนหลับไปเพราะความเมื่อยความเพลียไป นอนไป
แม่ลงทานต่ำทะเลเลยเลย
อยู่ไสเกาะ อยู่ไสเกาะ เอาลงทานลงทานหลายหลายแบบนี่ไปแล้วโรงทานหลายแฮง
เป็น inspiration
คุยกับไผเนาะเนาะคุยกับไผเนา
นั่นมาอีกแล้ว
สามมันรักเกน้อยแล้วแม่
ะ เออลูกลูกสาวข่อย ลูกชายข่อยคือลูกสาวข่อยเนาะนี่ลูกสาวสามข่อยนี่ เดี๋ยวกำลังด่ามา ยามมื้อคืนเดี๋ยว
เขาชอบ
ปุลูลิบปุลูลิบ
เขาชอบดราม่าแล้ว
ปุลูลิบปุลูลิบยามมื้อคืนน่ะเดี๋ยวนี้กันน้องสามกำลังมีความรักพี่น้อง
บ่มีหรอก
ยากยากตอนนี้แม่ซ้อมยากซ้อมยากอีหลียอมรับว่าซ้อมยาก <laughs> น้องสาม ตกมาปีนี้เราลูกข่อยเราเป็นไปทั่วเอ้ย ซ้อนหลายคนมีความรักก็เป็นหน้าตาก็สิยิ้มอยู่ตลอดเด้พี่น้อง นะ
ตัดแม่ขอกล้วยทอดได้ไหม
<coughs> อุปาท ขอบคุณหลายๆอีแม่ขอบคุณหลายๆอู้ อีแม่เราเอา อัน กล้วยทอดมาฝากโอ้อ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนหลายขอบคุณหลายๆโรงทานก็หลาย โรงทานก็หลาย อืมมากินกล้วยทอดนะลูกเด้อ กล้วยทอดกล้วยทอดกล้วยทอด ขอบคุณหลายๆกินหยังก็แซ่บดอกลูกข่อยตอนเนี้ย ปกติก็แซ่บอยู่แล้วนะก็แต่บัดนี้ก็เลย
เริ่มฝาดแล้วกล้วย
มีความรักแข็งคักกว่าเก่าเดี๋ยวนี้
กล้วยเริ่มฝาดแล้ว
เออบ่อยคักแท้ดอกอ่ะอ่ะน้องเฮาหาเลาะไปเรื่อยๆแต่ว่าโรงทานนี่หลายแฮงอีหลี โรงทานนี่หลายแฮงอีหลีพี่น้อง แต่ว่าแม่ลำเภา ซ้อม พาพี่น้องเฮาซ้อมไปเรื่อยๆอืมเวทีก็ อืมไป ปาด <coughs> ว่า อ่านที่คือแซ่บแท้พี่น้อง เพิ่นไล่หมอลำออกข้างนอกพุ่น อืม ไป ป๊าด คนแหม คนคักแน่พี่น้อง พี่น้องก็สิว่าโอ้มือมาแกงแฮงแต่ตั้งแต่มัน ย่างไปเจ้าของอันอันบ่เบิ่งแม่ตีนไปเหยียบโทษนะพี่น้องตีนไปเตะนั่นอันนี้ เออไปพี่น้องโอ้สถานที่เฮามาแคบแต่เป็นแคบๆเป็นจอดรถ ไป ไปพี่น้อง ปาด คนนี้หลายคักแฮง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาเลาะไปทั้งพุ่นล่ะแต่ตอนนี้เพิ่นร้องให้เพิ่นร้องเพลงจบนี่จบเปิดก่อน
ไปสอยดาวไปกับกับเพื่อน
ไป แม่ไปใส่มา
ไปสอยดาว
โอ
ได้หมอนได้ผ้าได้มาม่าได้ขนม
้ปาด ปือแต่ว่าคนหลายครั้งเนาะแม่เนาะ
จ้าแต่น้ำอันนี้เพิ่นแจกฟรีค่ะ
จ้าจ้าแม่จ้า ตอนนี้เวทีเฮาตั้งบ่ทันได้พี่น้องตอนนี้เวทีเฮาตั้งบ่ได้เพราะว่านั่น เพราะว่าถ้ารถเขาเจ้าออกเพราะว่าคนนี่หลายแฮงอีหลีพี่น้องถ้าเลย รอเวทีตั้ง จักหน่อย รถหมู่ออกยามใดพุ่นล่ะพี่น้อง สาธุอ่อนซ้อนคนหลายอ่อนซ้อนคนหลายเด้ อ่อนซ้อนคนหลายคักอ่อนซ้อนคนหลาย ตอนนี้พี่น้องอ่อนซ้อนคัก เอ้ย คนจังได๋มาเอาบุญคักเอาบุญแน่เท่าแท้พี่น้อง เอาเอามาเอาบุญคักมาเอาบุญแน่คักแท้นะเอ้ยอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนนั่นเด้ ไปไป อ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ยขอบคุณคุณบ้านเขาเจ้ามาเอาบุญเอาศีลอีหลีเนาะ อ่อนซ้อนคนอ่อนซ้อนคนพี่น้อง อ่อนซ้อนคนหลายอ่อนซ้อนคนอ่อนซ้อนคน ปาด เก็บบรรยากาศพี่น้องเขาเบิ่ง อ่อนซ้อนหลาย
เรามีเงินเข้าวัดแล้วนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ
อื้ อเพิ่น
บทเพลงด้านหน้าเวที
คนมาเอาบุญสอยดาวโรงทานพี่น้องอ่อนซ้อนคัก
ทีมมาก็หนึ่งพัน้
เอ ย
หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ
เอาเอาเอาจังใดกะ
เพลงเมื่อสักครู่นะครับเบิกวันชัยนะครับสองร้อยบาทนะครับจากคุณแม่ใจคำมาเป็นผู้ขอมานะครับ
ความสนุกสนาน การเอาบุญ
ขอขอบคุณ
อ่า
นะมีคิวเพลงทางไหนเป็นไผ่สีร่องนี่คือรูปแบบของการพากเสียงครับ
ท่านผู้ใหญ่ครับ
ซ้อนซ้อนซ้อน
โอเคครับ
คิวต่อไปนะครับแม่ทิพย์ขนมจีนนะครับแม่ทิพย์ขนมจีน
อะไรอุ
ขอเพ้ลงชื่อเพลงว่า
ยโรงทานก็เป็นร้อยพี่น้อง
สายเปสายใจของอาจารย์ไวยพจน์เพชรสุพรรณด้วยนะ
โรงทานเป็นร้อย
แม่ทิพย์ขนมจีน
เป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยคน
อ่า
คนจะพูดคน
ครับผมขออนุญาตก่อนที่จะร้องเพลงนะครับขออนุญาตประกาศรถ ทะเบียนชกเชอ สองฤษีห้าสองหกสองกรุงเทพนะครับ แล้วก็สสลาฮอนกฮูกห้าสามสามสามกรุงเทพ แล้วก็บอใบไม้ทอทหารหกสองสองเก้าเลยนะครับ คันท้ายสุดครับหอผู้เฒ่ายอยักษ์หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด กรุงเทพมหานครครับขอเรียนเชิญขยับรถให้สักนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเลยเดี๋ยวเวทีดนตรีจะทำการแสดงไม่ได้ให้ขยับรถให้ครับผมจะตั้งเวทีแล้วลงครับ
สำหรับท่านที่มาใหม่นะครับที่เห็น
เวทีเขาตั้งบ่ได้พี่น้อง เวทีเขาตั้งบ่ได้เนื่องด้วยคนหลายค่ะคนหลายค่ะ
กองกองทางวาไรตี้นะครับก็คือเพลงเป็นการทานนะครับเป็นทานเสียงนะครับ
เลยเอา
เอ
แม่ทิพย์จัดให้นะครับแม่ทิพย์หนึ่งเพลงที่
อ ย่างเราไปเรามากับขึ้นมาของเก่าเด้อพี่น้องมาไปคลิปอยู่นี่เพราะว่า คนมันหลายแฮง ทางทีมงานเฮาไปซอยดาวมา กองเอเล่อยู่ กองเอเล่อยู่
นี่ยังว่าได้กะละมังนี่กะละมังได้แล้ว หม้อแล้ว
ได้กะละมังได้หม้อ
แถมโคก พันบ่มีสากแหม
อืม อืมเอามาพ้อกันกับพ่อพญาทั้งปีแล้ว ย่างเลาะไปเบิ่งพี่น้องเฮาได้หยังแน่ก็ได้
กะละมังเอาไปก้อย ใส่คนก้อย
ได้ก้อย
เออ
เอ
ได้หม้อ
อ
ได้หม้อแล้ว โคก
โคก
โคกผัดจะได้สากจับอีกร้อยหนึ่ง
โอ้ ยเนาะ
บ่ได้แหมบ่ได้อันนี้
บ่ได้ โอ้ได้อันนั้นแทนโอ้อะเอาโชคมันลำรวยพี่น้องเฮา
อืม
คลิปนี้พาพี่น้องเฮาเลาะซ้ำนี่เนาะมาเลาะซ้ำนี่คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อโชคมันโชคมันลำลำรวยๆคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ
หนึ่งก็ได้พี่น้อง